ช่วงนี้ FIFA Online 4นี่เหมือนมาสะกดจิตนะครับเป็นลูกบอลที่แบบว่าโอ้โหดูดิแม่งผมนั่งดูนี่กูเคิมอ่ะแบบว่านั่งดูเพลินๆสักแป๊บเดียวเอ้าเงินกูหายไปเจ๊ในบัญชีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเคลิ้มไงท่านผู้ชมวันนี้นี่คือผมนั่งจ้องตั้งแต่เช้าแล้วนั่งคิดอยู่ว่าวันนี้กูจะหมดเท่าไหร่ดีวันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผมใครที่ต้องการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 IDM ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ID ROV รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยโหแม่งใส่เป็นหมื่นไลค์นิดเดียวผมนี่โเสียใจอะคลิปนี้เล่นสัก 3,000 ว่ะเฮ้ยซอยสัก8คลิปหรือเปล่าเฮ้ย นะท่านผู้ชมนะกูจะได้มีคลิปลงเยอะๆไงลงคลิปเดียวไปก็ไม่คุ้มไงโอ้ไม่คุ้มเลยอะไลค์แม่งก็น้อยนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้แบบอ่ะหมื่นนี่แหละหมื่นนี่ท่านผู้ชมนะคลิปนี้ผมขอไลค์หน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะขอสัก800,000ไลค์นะท่านผู้ชม ขอสักหมื่นไลค์ก็พอเหี้ย800,000ไลค์เยอะไปโอ้โหคนดูคน sub กูยังไม่ถึงเลย นี่เห็นปะอันนี้หน้าปกนะครับ Glory of Golden Player เป็นแบบว่าผู้เล่นทองคำมีไอคอนมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นเปาโลมาลดินี่ตำนานเอซิมิลานและทีมชาติอิตาลีแล้วก็บาสเตียนชเวไซเกอร์ไอคอนนะครับนี่ในเกม stat 108 เท่านั้นผมว่ามันน่าจะเปิดหายากอยู่นะเพราะว่าดูไอคอนแม่งมีโคตรเยอะเมื่อก่อนนี่จอห์นบานนากาตะไบอันเราดูที่ว่าออกง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่โอ้โหไม่ค่อยจะออกอะนะเพราะว่าไอคอนมันเยอะไงมันเฉลี่ยกันไปแบบว่าดูดิ โอ้โหมึงไล่ดูอะแม่งมีแต่เกลือนะครับเฮ้ยปากีซุงก็มาแล้วนะเฮ้ยปากีซุงก็มานะเพิ่งเห็นนะฮะเฮ้ยมีใครอีกวะมีหลายตัวทำไมไม่เอาปากีซุงขึ้นนะปากีซุงไม่ golden เหรอจริงพี่เอาอะไรมาวัดว่า golden ไม่ golden โอ้โหอะไรของบี้เขาวะเนี่ยปากีซุงหรือว่าปากีซุงเขามาก่อนวะ หรือว่าเข้าพร้อมกันกูไม่รู้นะกูก็มั่วไปเรื่อยนะครับผมผมเล่นเกมเนี่ยหลายคนชอบมาด่าเฮ้ยมึงเล่นเกมนี่มากี่ปีมึงรู้เหี้ยอะไรบ้างนะกูไม่รู้เหี้ยอะไรกูมั่วไปเรื่อยนะกูก็เล่นแบบที่กูอยากเล่นอ่ะเข้าใจไหมกูขี้เกียจหาข้อมูลอ่ะเอาง่ายๆเลยแค่ทำงานเวลากูก็หมดแล้วอ่ะกูมาเล่นนี่ก็บุญแค่ไหนแล้วนะไป <laughs> ลุยแม่งเลยแล้วกันอันนี้เปิดล่าดาวนะฮะใช่ไหมรูปแบบที่1และรูปแบบที่2นี่ไงมีดาว3รูปแบบดาวฟ้าแล้วก็ครึ่งฟ้าครึ่งทองใช้5อันใช่ไหมแล้วก็มีดาวทองนะดาวทองนะเดี๋ยวก็มาดูว่าไหนคุ้มแล้วกันนะแลกเปลี่ยน10,000 บาทแล้วโอ้โหมา1,000 เหรียญนะครับ1ล้าน FC เรียบร้อย Glory of Golden Players นะฮะเพราะมี Players หลายตัวต้องเติม S เดี๋ยวจานได้ดาวลงกับพื้นแน่กิจกรรมนี้โหน้องนอกจากประตูก็มีแต่หน้ามึงเนี่ยน้องที่พี่อยากเปิดอ่ะเอาวะล่ะน้องเอาวะล่ะได้นะน้องพี่ก็อยากเปิดอยู่พอดีว่ะพี่นี่นักเปิดมือหนึ่งอ่ะพี่ไม่อยากจะพูดเยอะว่ะคนจริงเขาไม่พูดเยอะเขาเปิดเลยมึงเข้าใจไหม <laughs> นี่ที่ทั้งหมดที่ผ่านมานี่ไม่ได้พูดเลยนะนี่เปิดเลยเปิดเลย200สลับ100คุ้มใช่ไหม200สลับ100ไปดาวทองไอคอน overall 109อ๋อนี่ไอคอนกากๆไอคอนแบบทั่วไปเฮ้ยแต่ไอคอนแบบนี้ของดีออกเยอะนะไอคอน109แม่งชอบล็อกนะครับผมก็ต้องเน้นดาวต้องดูก่อนว่ารูปแบบไหนดาวแม่งเยอะนะเอา200ไปก่อนนะเฮ้ยรับนี่ก่อนเลยดีกว่านี่เป็นไง <laughs> ไอคอน110ลายมาเบิลเฮ้ยได้บวก8เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแต่แม่งปีแม่งใส่มาทุกปีเลยมั้ยเนี่ยมีปีไหนที่ไม่ใส่ถามงี้ดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะครับอันนี้ลุ้นนะฮะอันนี้กากผมไม่ได้หรอกบวก8นะผมเชื่อแบบนั้นเฮ้ยมีเชลซีด้วยเหรอเฮ้ยถ้าได้ตัวเชลซีบวก8นี่คือแม่งรวยนะตัวไหนก็ได้นะเอาจริง เฮ้ยมีโอกาสรวยล้นฟ้าอยู่เนี่ยกิจกรรมเนี่ยแต่มันยากแล้วไอ้เหี้ยคือแค่บวก8มันก็ยากแล้วมันต้องลุ้นปีอะนะไม่มีทางเอานี่ก่อนนะนี่ก่อนผมชอบสีนี้มากกว่าป่ะนะท่านผู้ชม100 ครั้งนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับผมขอพรภาวนาช่วยได้ดาวสักเท่าไหร่ไม่รู้แหละมากกว่า20 ดาว หุ้ยลุ้นบวก8โอเคนะโอเคหรือเปล่าไม่รู้แต่โอเคไปก่อนนะ20 ดาวอันนี้คือ100 เหรียญนะครับคือถ้ากด200 เหรียญเนี่ยกูต้องได้40นะมากกว่าหรือเท่ากับถ้าน้อยกว่าก็อย่าให้มันน้อยจนน่าเกลียดนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยว่าดาวแบบไหนมันจะออกเยอะกว่ากันนะฮะผมว่าเป็นออกพอกันชัวร์เลยว่ะณจุดๆนี้อันนี้200 เหรียญนะคลิกไปก่อน โอ้เฮ้ยพอๆกันหมายถึงว่า rate แบบก็คือ120อ่ะ120ไม่ใช่ดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบอะไรนะอันนี้คือ236อ่ะรูปแบบที่1ดีกว่ามั้งรูปแบบที่1ดูได้เยอะว่ะอีกนาที อู้ได้21เนี่ยเพิ่มเลยเพิ่มเลยอันนี้ไปถึง40แน่นอนผมบอกแค่นี้กูสลับไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย40โอ้โห เฮ้ยอันนี้ก็ได้เยอะนะแต่ไปเล่นนะอุ้ยแต่การ์ดมันทำไมมันดูกากาวะไอ้สัตว์อันนี้มึงรูปแบบที่2จริงไหมเนี่ยโอ้โหการ์ดแบบแย่เกินเหรียญเหลืออีก400อ่ะ โอ้โหแม่งเริ่มลดว่ะลดค่า200เหรียญไปอีกที35โอ้ยแต่การ์ดแบบไอคอนลุ้นบวก8ไม่ค่อยมาเลยนะอ่ะ100 เหรียญสุดท้ายครับกูไปเลยแล้วกัน23 พันล้านผมว่า100 เหรียญนะได้ดาวเยอะกว่าเนาะประมาณนี้ได้ดาวมาทั้งหมด193ดวงเองเหรอโอ้โหอันนี้10,000นะเนี่ยดาวนี่ <laughs> นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะเข้าได้นะครับผมซักผ้าโชว์เลยนะลูกค้านะครับผมน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าผงซักฟอกอะไรเงี้ยเมียกูใช้ซักผ้าบ่อยมากกูแบบเชี่ยวชาญเลยเรื่องซักผ้าเนี่ยขอให้บอกซักผ้าตาก เก็บด้วยดีไม่ต้องรีดเพราะกูใส่ผ้ายับ <laughs> ผมว่าลอง test อ่ะ test ได้ปะ อ่ะเฮ้ยบวก5เลยเหรอดับ150บวก5อันนี้เลยเหรอเฮ้ยอันบนก็ออกเหรอ อันนี้เอ้ยลุ้นบวก7อ๋ออันล่างอันนี้10 ดาวนะเฮ้ยถ้าออกอันบนนี่คุ้มนะ โอ้โหไก่เหี้ยอุ้ยบวก3คืออันข้างบนนี่แล้วเหรอโอ้โหไม่โคตรกากนะบวก3อ่ะกูใช้กับอะไรดีว่าคุ้มค่าสุดเนี่ยลองกดสัก3เนี่ย อันนี้โคตรกากเฮ้ยพอกดเยอะไม่ค่อยมานะอันนี้กด35 ดวงนะ 2,000 ล้านลุ้นบวก7ลุ้นบวก7มาบ่อยนะอ๋อลุ้นบวก7อันข้างล่างเนาะเฮ้ยถ้าได้ลุ้นบวก7เยอะๆก็ถ้าเปิดได้ปีดีๆก็ดีนะเพราะว่ามันมีปีดีๆเยอะนะผมว่าอันนี้น่าจะดีอยู่นะถ้าเกิดเราไม่กะได้อันบนๆแล้วอะท่านผู้ชมดาวทองเนี่ยผมไม่เชื่อใจว่ะ เฮ้ยลุ้นบวก8 2,000 ล้านโอ้ลุ้นบวก8ข้างบนเหรอผมว่าดาวกลางเนี่ย24เนี่ยแม่งน่าจะโอเคสุดแล้ว อันนี้คือแบบไม่ค่อยมีอะไรมานะอันเนี้ยน่าจะแจ่มเราทุ่มทุนกับอันนี้ไหมลุ้นบวก7ผมว่าเอาเรื่องนะปีมันดีนะเอาจริงอันนี้ป่ะเดี๋ยวทีไอ้กูกดวนๆเอ้ยลุ้นบวก8มาแล้วเหรอเฮ้ยบวก5เอาดีแม่งหมดเลยไหมเฮ้ยสลับดีกว่า ไม่อุ้ย400 ล้าน ผมว่าสลับไปเลย อุ้ยลุ้นบวก8อุ้ยสลับแม่งร้อยว่ะ เฮ้ยนี่กูคุณลบสุดไอ้สัตว์ โอ้2,000 ล้านผมไม่พอแล้วว่ะสลับคืน15 ดาว ลุ้นบวก7จะหมดละเหลือ8เปิดเลยดิเปิดนี้ไม่พอ นะเปิดนี้ไปอันนึงอันนี้อันนึง อ่ะเรียบร้อยจบข่าวโอเคของโคตรเยอะนะครับตอนนี้เงินเหลือ700 ล้านดูไม่ผิดนะครับผมจากคนที่มีเงินแบบว่า 2-3 แสนล้านเหลือ700 ล้านนะฮะคือเราไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยตีเป็นศูนย์เลยไปเดี๋ยวดูว่าได้ตังค์เท่าไหร่ เหี้ยแม่งเงินแม่งหมดเลยไม่น่าตีบวกเลยตีบวกแม่งหมดตัวหมดไอดีอ่ะไม่ได้เหี้ยอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยอ่ะแล้วแบบคนดูไม่ก็น้อยนะตีบวกเนี่ยไอ้เหี้ยกูนี่แม่ง ตีเสร็จไม่มีตังค์ใช้ไม่มีอะไรใช้ผมว่าบ้าคลั่งกูขายนักเตะในทีมแม่งทิ้งหมดแล้วตัวไหนขายออกอะกูขายหมดอะอันนี้แม่งทีไม่โคตรพังด็อกบาร์บวก5ยังบวก5เหี้ยเลยด็อกบาร์ขายทิ้งแล้ว ได้เหรอเนี่ยโอ้โห30,000 กว่าล้านเลยนะถือว่าเยอะนะอันนี้มี11 ใบ คือต้องลุ้นปีดีๆอ่ะ กดไปหมดเลยนั่นทีเดียว มันต้องมาวะกัปตันหน่อยโอ้โห เบอร์9ว่ะมีกูแล้วเหรอบวก7บวก8ไม่ยังไม่แพงไงเอาบวก7มาเนี่ยโอ้โหบวก7ไม่2,000เฮ้ย บวก7มา4ตัวเลยนะ อันนี้6ใบนะครับ คือ3ปีนี้ผมว่าได้หมดว่ะ LH แม่งไม่ดีกับตัน EBS MC ก็ยังพอได้นะขอเฮ้ยเฮ้ย MC โหเบอร์17ตีลองกากเปิดตีบวก7นะบวก7พี่ใช่เปล่าโอ้โหไม่ใช่ ไม่แต่แพงอยู่แพงอยู่107ครับ โอ้ทุนบวก8นี่ยากโอ้โหไม่เปิดตีมา2ปีเลยก็ถือว่ายังดียังดีโอ้ยยังนี่16ใบเหรอโอ้โหแต่ stat ไม่ค่อยดีเลย ลองสักหน่อยไหม ถ้ากัปตัน EBS บวก7มานี่แม่งโอ้โหดูดิปี LH บวก7มามันก็ไม่แพงอ่ะเฟอร์ดินานนะบวก7นะพี่ โอ้โห104 4,000เดี๋ยวขึ้นบวก8มากเลยเฮ้ยอาบูบาก้าว่ะเฮ้ยบวก8แม่งไหมอาบูบาก้าเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันต้องมีคลิปบวก8สักคลิปแล้วป่ะวะบวก7แม่งเยอะจัด กูไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ย <laughs> วัตถุดิบตีแต่ละตัวนี่แม่งหนักอยู่นะ เนลสันเซเมโดครับ อยากตีบวกเลยแต่วัตถุดิบแม่งหลายหมื่นอยู่ 5-6 หมื่นอะถ้าตีทุกตัวอาจจะไม่อยู่ด้วยนะอาจจะต้องล้มละลายอีกรอบนะถ้าจะทำคลิปตีบวกแล้วแบบขึ้นบวก8อะคิดดูมันไม่ติดอยู่แล้วอะอันนี้ไหม อันนี้น่าได้นะมาวะ รู้สึกเจ็บคอนิดหน่อยอุ้ย109 5,000เองเหรออ่ะเน้นแบบไฮไลท์ไฮไลท์ไปเลยวะคุณหลงคุณลิดมาหน่อยป่ะพี่ป่ะ ให้แบบว่าได้ตื่นตาตื่นใจหน่อยวะ อยากได้ตัวเทพๆกับเขาบ้างป่ะ โอ้โหแม่งโกยแล้ว ไอ้ วิกเตอร์บาย่ามาเลย โอ้ย110เลยเหรอวิกเตอร์บาย่าหมื่นล้านโอ้ตื่นตาตื่นใจนี่ไงดูถูกวิกเตอร์บาย่างั้นเหรอ110แม่งเลยละกัน เออเฮ้ยกูจะดีใจดีไหม30ชื่อเฮ้ย50ชื่อก่อน50ชื่ออันนี้ผมเชื่อใจเกมนะผมไม่คัดเลยนะเราไม่ต้องคัดก็ได้ใช่ไหมใช่แหละถ้ามันจะได้ตัวดีมันได้แล้วสีเขียวนี่เกลือโอ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนสีเขียวไหมเหรอออกมาปุ๊บสีเขียวออกเลยก็เฮ้ยมันเปลี่ยนรูปแบบเหรอปกติสีเขียวเหนียวเกลือมันต้องแบบประมาณทนครั้งที่2อะอะไรวะเฮ้ยเปลี่ยนรูปแบบสีเขียวเหนียวเกลือลองดิอันนี้คือปราณสีเขียวรูปแบบที่2นะสีเขียวเหนียวเกลือถ้าไม่เชื่อ ก็ต้องลองกดดูไปหนึ่งทีอะครับกูไม่เชื่อหรอกนะว่าสีเขียวไม่จะดีสักแค่ไหนโอ้กูเลยไอ้กูแม่งเยอะเกิน อาจารย์นาย เท่าไหร่111 <laughs> โกแม่งเยอะเกินไปปะวะฮัลโหลกูเปิดได้แต่โกเนี่ยโอ้โห มีโกไหมเอาออกได้ไหมชาไมเคิลกับนอยเออร์เนี่ยอันเชิญออกก่อนเลยไม่ไหวปะไอ้โกแม่งทุกดอกอ่ะโอ้ทุกดอกก็ไม่ไหวนะเฮ้ยเมื่อกี้สีเขียวมันมาเลยป่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเหรอเฮ้ยมันทำให้เราจับทางไม่ได้แล้วเนี่ยป้าอยู่ดีป้ายฟ้ามันก็ออกมาเลยวะอันนี้คือแบบวิวัฒนาการเหรอทำให้เราไม่สามารถจดจำสูตรของเราได้แล้วเหรอถ้าอย่างเงี้ยกดตรงไหนแม่งดีใช้ไม่ได้อีกต่อไปอ่ะเฮ้ยใครเป็นบ้างวะท่านผู้ชมหรือผมเป็นคนเดียววะเขียวอีกสักทีดิขอนิ้วเกลือรอฮะมาไหมเนี่ย มาแล้วก็กดไปหนึ่งที ยังไงกูลิดเลยป่ะกูลิดเลยป่ะเฮ้ยยังไงโอ้โหเบอร์20ไอ้เหี้ย อิตาลีฮะคานาวาโล ไม่ต่างเขาเลยสีเหลืองเหนียวไก่ GM มาดูคลิปจานแล้วปรับแก้ไงเนี่ยเฮ้ยจริงเหรอเขาลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอกูว่าไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยมันต้องลงทุนแก้ไขขนาดนั้นเลยเหรอทีมงานถามจริงคือขนาดกูเกลือขนาดนี้มึงยังต้องแก้ไขกูว่าก็ไม่ใช่หรือเปล่าวะไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่ากดแล้วแม่งคนพ่อคนแม่คุมนี่ยังน่าแก้อยู่นะอันนี้คือกดไปไม่โคตรเกลือเกลือสัสๆโอ้เหลือลุ้นปกแปดนะอ่ะไปเลยแล้วกันผมว่าไม่มาหรอกนะอย่าไปคาดหวังเลยดีกว่าคาดหวังแม่งเจ็บคอ <laughs> พอคาดหวังปุ๊บแม่งเก่งไงแล้วแม่งตะโกนนะฮะถ้าเราไม่คาดหวังเนี่ยได้ตัวเหี้ยอะไรมาเราก็ไม่เคยจะผิดหวังเลยใช่ไหมผมเคยใช้สูตรไม่คาดหวังไม่ผิดหวังมานักต่อนักนะซึ่งให้ผลลัพธ์ที่แบบว่าคือดีงามอ่ะดีกว่าที่เราคิดไงเพราะเราไม่เคยจะคาดหวังอะไรจากพี่ๆเขาเลยนะฮะพอได้ตัวกากๆมาเนี่ยเราก็ไม่ผิดหวังไงใช่ไหมโอ้โห ร้อยเดียว เหี้ย กากไปปะวะโอ้อันนี้ขนาดกูไม่คาดหวังอ่ะเนี่ยคือแทบสุดอะท่านผู้ชมคือถ้าเมื่อกี้ผมยืนเล่นอยู่นี่กูเข่าสุดแน่นอนอะดีนะกูนั่งบนเก้าอี้ที่แบบว่านั่งนุ่มสบายอะถ้าเกิดเจ้าไหนอยากเข้าก็เข้าได้ผมก็จะได้บอกยี่ห้อให้คนดูได้ถูกต้องอะว่าแบบเฮ้ยยี่ห้อนี้มันนั่งสบายจังเว้ยอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะ โอ้ ไป ไม่บวก6มาชวนเลยกูไม่ได้หรอกบวก8อ่ะ เฮ้ยเพชรไปเพชรเฮ้ยเบอร์10เบอร์10ของบวก8บวก8โอ้ยปีใครวะ กองหน้าฮะ กูบวก8ด้วยปานเดฟอ่ะ จริงปะเนี่ย1,000โอ้โหบวก8มามึงก็มาสักกากกันนะ ปานเดฟเอ้ยแต่ปานเดฟเอาจริงเล่นดีหรือเปล่าวะ ท่านผู้ชมเหมือนผมเคยเล่นพิวๆนะ99 99ใครเนี่ยเบิกไวเหรอ เฮ้ยแลนด์บับเบิ้ลโอ้โหทำไมไม่มาบวก8ตัวนี้วะโอ้ยิ้มแฉ่งเลยแบบ โอ้ยิ้มตลอดเวลาตัวอื่นยิ้มแบบนี้ไหมเนี่ย ทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนไม่คุ้มเลยวะเดี๋ยวเบรกด้วยบวก5กันนะบวก5กันนะ วันนี้MC เหมือนแขนยาวเบอร์2ตีโก้ซินวา105โอ้1,500ปานเดฟอย่างรวยอะผมในเต็ดอะปานเดฟเหมือนเคยเล่นสักปีหนึ่งอะมันก็ผิวอะนะไม่รู้ว่าแจ่มวะถ้าแจ่มเนี่ยไม่ต้องยิงโหดๆเลยนะไม่ต้องผิวก็ได้ไม่ต้องอะไรเลยอะคือแค่ยิงโหดพอเกมนี้ไม่ต้องการที่อะไรแม่งยิงไกลอย่างเดียวอะกูไปดูแข่งอะแม่งยิงไกลทุกลูกอะพ่อของตาย เฮ้ยมีรอยชื่อนี่อีกอันหนึ่งเหรออ่ะแม่งตัวดีไม่เคยมานะครับมาตัวกาก ด็อกบาร์ได้ไหมด็อกบาร์แบ็คแคมมาได้ปะ วิดงวิดิตอะไรก็มาปะกูลิดนะอยากได้กูลิดวะ โอ้เบอร์4วิลาเลยวิลาโอ้บาซินะไม่ใช่ละไอ้ใครวะโอ้ไปขวาด้วย คาร์ลอสอเบโต คือถ้า stat ไม่เยอะนี่กูเครียดอ่ะเหมือนจะเกลือว่ะ ไอ้กูจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ไหมเนี่ยแม่งการ์ดหมดไปเรื่อยๆแล้วการ์ดที่เหลือไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นเท่าไหร่เลยวะท่านผู้ชมดูเลย stat 85กูเปิดมาแม่ง บวก8ก็บวก8 1,000อะไรเงี้ยเฮ้ยกัปตันบวก8บวก8บวก8ขอร้องขอร้อง โอ้ยบวก8 5,000เกาลินกองหน้าจีน ปีแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เทพที่สุดในการ์ดได้บวก8คือบวกที่โคตรพ่อโคตรแม่เทพที่สุดในการ์ดเกาลิน คือถ้าเกิดตัวเทพๆมาแล้วแบบบวก8ปีนี้โอ้โหผมพลิกสถานการณ์แล้วเอาจริงกองแช่งกำลังจะเฮกำลังจะเฮโดนพลิกสถานการณ์กองแช่งแม่งช็อกตายคาที่เลยอันนี้กูเนี่ยช็อกเองเนี่ยเพชรในตมเหรอมันต้องรวมเป็นเพชรในตมเลยปะนักเตะแม่งมีโอกาสที่จะเป็นเพชรในตมได้สูงนะหลายตัวนะแต่กูไม่ดีใจกูอยากได้ตัวที่เก่งเลยอะได้ปะขี้เกียจไปพิสูจน์ไป พิสูจน์ไปกูว่าร้อนเองแล้วก็แบบส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดีป่ะไปเขียวเหนียวเกลือไปสักที นี่ไง รอจังหวะอยู่ฮะชิงจังหวะมาได้ เชลซีหน่อยไป โอ้โหเฮ้ยบีโออีบีโออีบีโออี ยังไง บวกแปดเลยบวกแปดไปขวาก็ได้โอ้ย วายเมอร์ สุดท้ายแล้ว เหลือบวก8โอ้โหดูดิแม่งปีเชลซีบวก8เลยปะ เชลซีบวก8มาตัวอะไรก็ได้เอาจริงกูคุ้มเลยอะเอโต้มันเลยไปเอโต้เชลซีบวก8มาไปจบไปนะขอร้องเลยว่ะมากูงัดท่าไม้ตายขึ้นมาใช้เลยครับผมไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายมาหลายคลิปนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ากูใช้ไปกูก็สิ้นเปลืองพลังเปล่าๆนะฮะท่านผู้ชมผมไม่อยากใช้พลังไปแบบสิ้นเปลืองแต่วันนี้ผมไม่ไหวแล้วว่ะผมต้องพลิกสถานการณ์ผมไม่อยากจะเจ๊งผมไม่อยากจะขาดทุนผมอยากจะได้รับสิ่งดีๆที่เกมจะมอบให้ผมรู้ว่าเกมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเกมเมตตาต่อเราเสมอถ้าเรารักเกมเกมก็อาจจะรักเราคืนหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นี่เป็นไงกูแบบพูดให้อันนี้นะ GM ฟังอยู่ถ้ามึงแบบไม่ดีนะมึงแย่นะมึงดูแย่เลยนะ GM นะกูพูดขนาดนี้แล้วนะคนดูเยอะแล้วนะคิดดีๆนะให้ตัวอะไรคิดดีๆนะผมรักเกมมากๆนะฮะ มึงไงกูบอกรักเกมนะเนี่ยถ้าไม่ตายก็ถีบเลยขอเมตตาเนี่ยไม่ใช่น้องขอเมตตาเนี่ย mercy อะ mercy อะเมตตาหน่อยนะเกมผมรักเกมสุดๆนะผมเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอะเล่นมาจนถึงวันนี้อะมันจะมีใครสักกี่คนในที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดถึงวันนี้ไอ้สัสกูคือหนึ่งในนั้นน่ะพี่ GM ผมรักเกมขนาดนี้เกมจะรักผมคืนหรือเปล่าอ่ะก็คิดเอาเองนะคิดเอาเองนะแล้วจุดๆนี้เชลซีบวก8ต้องมาแล้วปราณทูเคิล double แชมป์มีอะไรแพมๆก็ต้องกดไปเลยแล้วกันเฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินใช่สีน้ำเงินคือสีแห่งเชลซีนะฮะโอ้ เบอร์11บวก8เลยบวก8ลาไส้บวก8บวก8ขอร้องบวก8โอ้ ไอ้เหี้ยลาตันก็ยังดีนะมือบวก8โอ้ยเหี้ยพันห้าเหรอ โอ้ เหนื่อยใจว่ะเหนื่อยใจ เหนื่อยใจว่ะไอ้สัตว์กูว่ากูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยคลิปนี้แม่งเจ๊งชัวร์เลยว่ะไอ้เจ๊งแน่นอนอ่ะไอ้สัตว์กูจบแล้วชีวิตกูจบสิ้นแล้วเฮ้ยกูเจ๊งแน่นอนอ่ะเจ๊งชัวร์เกมแม่งไม่รักกูว่ะผมนี่ไม่ได้จะดึงดราม่านะแต่เกมแม่งไม่รักกูอ่ะไอ้กูแบบโอ้โหเหนื่อยโคตรๆอ่ะแม่งไม่ไหวว่ะกูท้อแท้ว่ะกูกดไปเลยว่ะ กดไปเลย ท่านผู้ชมผมไม่เอาอะไรแล้ว นะมึงให้ปีอะไรมึงก็มาเลย เฮ้ยเบอร์7เบอร์7เบอร์7อาเจน โอ้ MC แล้วมึงมาแบบเคสโปอะไรอย่างเงี้ยมึงรู้จักเคสโปไหมเมสซี่อะไรอย่างเงี้ยอาเจนอะมีแค่เนี้ยมึงมาโอ้ หมดสิ้นแล้วผมหมดสิ้นแล้วไอคอนนี้ไม่ต้องลุ้นนะท่านผู้ชมการลินชาเล็บยาชินปีโลจอร์ดเบสนะมี4ตัวหลังๆนี้จอร์ดเบสแม่งมาบ่อยโอ้แม่งเต็มด้วยขัดดวงด้วยคือแม่งยากไม่พอแม่งขัดดวงพอ ถ้าหนีจากปีโลเล็บยาชินกาลินชาจอร์ดเบสได้เนี่ยกูกดเลยละกันไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมท่านผู้ชมมายังไงหนีเรานี่ไงเล็บยาชิน โอ้โห ไอคอนพี่เกม <laughs> พี่เกมก็เฮียแหละ